ผมมีที่ดินอยู่50ตารางวานะครับนะ50ตารางวาที่จะขายนะครับนะ ก็ ดูนะครับนะ ดู FC ผมเข้ามาอย่าง FC ผมเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยที่ดินตรงนี้นะครับนะ จะขายนะครับนะ50ตารางวานะครับนะ 50ตารางวาติดถนนดำนี่เส้นนี้ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับบริษัทท่าทรายนะครับนะ บริษัทท่าทราย อยู่ตรงข้ามกับบริษัทท่าทราย เนี่ยอยู่ตรงข้ามเนี่ย ครับ ก็ FC ผมยังไม่เข้ามานะครับนะ ผมมีที่ดินอยู่50ไร่50ตารางวานะครับนะ50ตารางวา อยากขายนะครับนะ ก็สนใจก็ติดต่อมานะครับนะ ตอนนี้ที่ดินอยู่ที่ตำบล หนองมะขามนะครับนะ บ้านหัวถนน อำเภอมะนมจังหวัดชัยนาท ยังไม่มีใครเข้ามานะครับนะ หายชม ดูกันนะครับนะ บ้านหัวถนน <laughs> ตำบลหนองมะขามอำเภอมะโนมจังหวัดชัยนาท50ตารางวานี่ผมขายอยู่500,000 450,000นะครับนะ 450,000 บาท ก็สนใจก็ทักมานะครับนะ 0858071894 นะครับ สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่านสวัสดีครับ ไม่มีใครเข้ามา